เที่ยวธรรมชาตินี้เครื่องรางอันนี้แหวนนิน นาฬิกาของจำเป็น แพนไปที่จุดสูบบุหรี่แต่ผมไม่เคยสูบนะครับ ชอบชมธรรมชาติ
ป้ากับหลาน
ผมแพนกล้องนี่มาเที่ยว
ไม่แล้วเขาทำเป็นช่องกระจกเล็กๆเหมือนเลยอ่ะ แหม
เดิน
เห็น
ครับ
ไปตรงนั้น
ได้ตรงเนี้ยได้หมดแหละ
ได้หมดเลยเป็นที่เงียบ
ห้องน้ำมีชักโครกด้วยแม่เดี๋ยวนี้ เพราะว่า
ใช่
เพราะคนเข่าไม่ดีเยอะ ผมผมก็ยังหนุ่มเข่ายัง
ใช่
นี่ห้องน้ำเก่าตอนนู้นนี่ห้องน้ำ
แย่
อืม
ใหม่
ผมนี่ เพราะผมนี่ น่านั่งส้วมยองๆมาๆมาดีแน่เข่าผมสุดพอดี ผมอายุ
กินหมูปิ้งอะไรไหมเนี่ยไปตรงนี้
อยากอยู่พอดีครับของอร่อย
มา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 
แม่ไม่ตังแม่อยู่นู่นดู
นี่นี่มามามา
ผมมีมาครับร้อยหนึ่ง
แม่ไม่ได้
พี่หมวดเขาเอ้ยพี่นั่นเขากินกาแฟป่ะเดี๋ยวสั่งกาแฟเขา
ไม่ต้องหรอกเขานั่งอยู่นั่นแหละ
ไม่ใช่อ่ะซื้อให้เขา
แกต้องรีบกลับหรือเปล่าเนี่ย
มานั่งเดี๋ยวให้แกกินกาแฟ
เย็นนู่น
เย็นนู่นนะครับ
ห้าโมง
เดี๋ยวแกกินอะไรฟูชิโน่หรืออะไรเอ
จบคลิป เท่านี้ครับ
ไม่เขาไม่
สเปรสโซ่